你别我。
ไม่รู้ว่าหมอใช้คาถาอะไรนะทุกคนเฮ้ย เฮ้ยหมอเฮ้ยหมอระวังหมอ เฮ้ย
他了鬼吧？
เฮ้ย ไอตัวนี้มันล้มไปเลยนะทุกคน
你拿了吧，你拿了吧你，你个切地了。
เฮ้ยเฮ้ย
拿了。
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมหนุ่ม 7K อีกแล้วนะทุกคน วันนี้ผมก็มากับหมอผีหมู่บ้านนะทุกคนนะเพื่อที่จะมา ปราบผีตัวร้ายนะทุกคนที่มาทำร้าย ชาวบ้านบริเวณตรงนี้นะทุกคนนะ ผมเนี่ยให้หมอผีเนี่ยได้ เดินนำผมไปละ หมอผีท่านนี้แกก็จะ หน้าตาดีหน่อยนะทุกคนไม่ต้องตกใจนะเป็นหมอผีของหมู่บ้านนะทุกคนนะ ตอนนี้เขาก็ได้นำ ผมไปไกลแล้ว แต่ว่าไม่น่าเชื่อนะทุกคน หมอผีของหมู่บ้านนี้เนี่ย ยังอายุยังน้อยอยู่เลยนะแต่ ผมก็ไม่รู้นะวิชาแกน่าจะแก่กล้ามากเลย หมออีกไกลปะครับ
อีกไกลอยู่
อีกไกลอยู่เหรอ
ใช่
หมอเนี่ย ไม่เขินกล้องนะทุกคน แต่มา แกมากับสมุนของแกนะ พาผมเดิน ข้ามภูเขามาด้วยนะทุกคนนะ แกบอกว่า ผีตัวเนี้ย มันอยู่ในสวนยางนะทุกคน เดินกันเหนื่อยเลยนะ ตัวแกเล็กมากเลยนะแต่วิชาแกไม่รู้ว่า จะยังไงนะทุกคนนะเดี๋ยวเรา เดินตามหลังแกไปเรื่อยๆเลยนะ จะไว้ใจได้หรือเปล่าหมอผี อุ้ย หมอเดินไวมากเลยนะทุกคน นี่นะทุกคนผมก็ได้ เข้ามาใกล้ถึง สวนยางแล้วนะทุกคนนะ ผมก็ไม่เชื่อว่า ข้างในแหล่งข้างในเนี้ยมันจะมีสวนยางด้วยนะ โอ้แล้วบริเวณตรงนี้คือ เป็นป่าลึกเหมือนกันนะทุกคน มันก็น่าจะมีสิ่ง ลี้ลับอยู่นะ นี่ทุกคนเราก็เจอ ชาวบ้านพอดีเลยนะเมื่อกี้นะชาวบ้านขึ้นมา น่าจะมา กรีดยางเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยเขาบอกว่า เขาชี้ไปข้างบนนะทุกคนแล้วแม่หมอคนเนี้ย ก็เลย เดิน ย่างไวเลยนะทุกคน เมื่อกี้เขาชี้ไปทางไหนครับหมอ
ชี้ไปทางนู้น
อ๋อชี้ไปทางนู้นใช่ไหม โอเคทุกคน เราโอ้โหเราดูสถานที่ตรงนี้ดิ เป็นป่าลึกเลยนะทุกคน วันนี้เราก็เดินตามชาวบ้านไปเลยด้วยนะ แต่ไม่รู้ว่าจะเดินตามไปหรือว่า อ๋อหมอแกเดินแยกมาทางนี้นะน่าจะชี้ไปทางนู้นนะทุกคน นี่ชาวบ้านแกมากรีดยางนะทุกคนนะ ชาวบ้านแถวเนี้ยเขาไม่กล้ายุ่งนะทุกคน มีหมอคนนี้เขา ได้ทราบข่าวจากชาวบ้านเขาก็เลย ลงมาช่วยนะทุกคนนะ หมอเนี่ยอายุยังน้อยอยู่เลยนะทุกคนนะ แต่ว่าน่าจะ วิชาแก่กล้าแล้วนะเพราะว่าเขาเนี่ยอยู่ ฝั่งกะเหรี่ยงนะทุกคน เขาน่าจะมีวิชาของคนกะเหรี่ยงติดตัวมาเยอะนะทุกคนนะ เฮ้ยเสียงวะ เฮ้ย เมื่อกี้เสียงอะไรครับหมอ ตกใจหมดเลย ไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่ผีใช่ไหมหมอเมื่อกี้เนี่ย
น่าจะโดนผีเล่นงานน่ะ
ใช่เหรอ ผีเล่นงานมันไปแล้วนะทุกคน ชาวบ้าน3 คนเมื่อกี้ ตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้วนะหมอนะ
ใช่
เริ่มมืดแล้วนะ ดูดิ ตรงนี้คือ ภูเขาหมดเลยนะทุกคน ป่าลึกเลยนะ ผมเดินกันมา หลายกิโลแล้วนะพักกล้องมั่งกลัวแบตจะหมดนะทุกคน นี่แต่ทำไม หมอแกเดินไม่แน่นะแต่ผมเนี่ยหอบแดกแล้ว น่าจะชินกับพื้นที่ หรือไม่ก็ น่าจะเดิน ป่าบ่อย นี่นะทุกคนงวดต่อไปนะ ข้างหลังเสื้อลูกศิษย์หมอหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ งวดต่อไปน่าจะออกนะทุกคน79หรือเปล่า อุ้ย โหหมอ เส้นทางสุดยอดมาก นี่เราก็จะเข้ามาที่มืดแล้วนะ เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงอะไรสักอย่าง อุ๊ย โอ้โห กี่ลูกวะเนี่ยภูเขา เดินข้ามมาหลายลูกแล้วนะ แล้วมันออกไปอาละวาดยังไงวะเนี่ย แม่หมอเดินเก่งมาก แล้วก็ลูกศิษย์ก็เดินเก่งมากเลยนะทุกคน ไม่เหนื่อยเลยนะ เฮ้ยแม่หมอมีแป๊ดด้วยนะทุกคนสงสัยจะลื่น เบาๆเบาๆ โอ้โห นี่นะทุกคน เหมือนจะเจอรั้วไม้นะ ใช่หรอ ใช่ตรงนี้ไหม ใกล้ถึงยังหมอ ใช่ตรงนี้ไหม นี่เหรอ เฮ้ยทุกคน เราเจอรั้วร้างนะ ใช่ไหม
ใกล้จะถึงแล้ว
ใกล้ถึงแล้วเหรอ เราเจอรั้วร้างแล้ว ดูรั้วกั้นไว้อย่างเงี้ยนะ หมอบอกว่าใกล้ถึงแล้ว
หยุด
เฮ้ย
นี่ที่นี่แหละ
แก ตรงนี้ใช่ไหมหมอ
ใช่
หมอสั่งหยุดแล้วนะทุกคน
ต่อไปเราจะขึ้นไปดูกันนะครับ
ขึ้นไปดูข้างบนเนี้ยนะ
ใช่ เราจะไปปราบผีออกจากร่าง
หมอบอกว่าจะปาผีออกจากร่างนะทุกคน เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะหมอตัวเล็กขนาดนี้จะสู้ได้หรือเปล่าแต่ผมเนี่ยก็พอมีวิชาติดตัวอยู่นะ แต่เราอะมากับคนที่เก่งกว่าเราต้อง เปิดแฟลชแล้วเพราะว่ามืดมากแล้วนะทุกคน เฮ้ยหมอเจอป่ะ
ตาหน้ามือ
เฮ้ยหมอเจอแล้วทุกคน
เอ้ยยา
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยยา หาแล้ววะ หาแล้วเลย อีกมาตีวินแล้ว
ใช้คาถาอะไร
ดิมันหาแล้วหาแล้วหาไปเลย นี่หาอีกมาตีวินแล้ว
หมอเก่งมาก ตัวดำเมี่ยมเลยนะทุกคน
หาแล้วไม่พอเงียบเพวะ
ไม่รู้ว่าหมอใช้คาถาอะไรนะทุกคนเฮ้ย เฮ้ยหมอเฮ้ยหมอระวังหมอ เฮ้ย
หาแล้วไปวะ
เฮ้ย ไอตัวนี้มันล้มไปเลยนะทุกคน
หาแล้วบา หาแล้วมาเลยอีกเช็ดดีแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
หาแล้ว
โอ้โห เฮ้ยไอผีตัวนี้ร่วงไปเลยทุกคน ตัวดำมิดเลย ไปแล้วหมอ
Anamu,
หมอมันไปแล้ว เฮ้ย
Anamu,
ไม่รู้ว่าหมอทำอะไรมันไปนะทุกคนแบบว่ามันวิ่งไปแล้ว วิ่งหายไปเลยนะ แล้วตัวมันก็ดำด้วยมองยากมากเลย
Di mana bapak Anamu?
เฮ้ย หายไปจริงๆด้วยนะทุกคน มันหนีไปแล้วนะทุกคน เมื่อกี้หมอบอกว่า มันหายไปแล้วนะทุกคนนะ ดูดิ โอ้โหมันพักอาศัยอยู่ตรงนี้นะทุกคน